สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของ บี เค เค Meets อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อยู่กับโฟอีกเช่นเคยนะคะ Zoom License Expert จาก บี เค เค Meets นะคะ วันนี้นะคะโฟจะมาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการใช้งานตัวโปรแกรม Zoom นั่นก็คือวิธีการเช็ครายชื่อผู้เข้าร่วมประชุมนั่นเองค่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าตัวโปรแกรมนี้นะคะ เขาสามารถดึง report ผู้เข้าร่วมประชุมออกมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออีเมล ข้อมูลต่างๆนะคะ รวมไปถึงระยะเวลาที่ผู้เข้าร่วมประชุมอยู่ในการประชุมกับเราด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาร่วมประชุมแล้วอยู่แค่แป๊บเดียวหรือว่าอยู่จนจบ report ตัวนี้เขาบอกได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ ดับเบิลยู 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 ของ zoom dot U S นะคะ จากนั้นทำการกด sign in นะคะ ใส่อีเมล ใส่ password และทำการกด sign in ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำการ sign in เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราสังเกตที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายมือนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะเจอคำว่า Account Management นะคะ เสร็จแล้วกดไปที่คำว่า Report ค่ะ หลังจากที่เรากด Report เข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาดึงข้อมูลนะคะ โดยเข้าไปที่คำว่า Active Host นะคะ คลิกเข้าไปที่คำว่า Active Host ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่วันที่นะคะ ที่เราต้องการที่จะดึงข้อมูลออกมานะคะ ในที่นี้เราสามารถใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ Search ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากด Search วันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลนะคะต่างๆที่เราทำการกดเลือกไปนะคะ ก็จะมีข้อมูลเด้งขึ้นมาตามนี้เลยนะคะ ให้เราสังเกตที่คำว่า participants นะคะ ตรงนี้นะคะให้คลิกไปที่ตัวเลขได้เลยค่ะ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะโชว์ meeting participants ให้เราดูนะคะ ให้เราคลิก ติ๊กถูกนะคะคำว่า export with meeting data นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะโชว์ user ต่างๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมใช้งานกับเรานะคะ เสร็จแล้วทำการกด export ได้เลยค่ะ พอเรากด export แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นไฟล์ Excel ออกมานะคะ ในไฟล์ Excel นะคะ จะบอกอะไรเราบ้างนะคะ ก็จะมีชื่อนะคะของของผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมกับเรานะคะ อีเมลที่เข้าใช้นะคะ ระยะเวลาโดยประมาณที่อยู่กับเรานะคะ ในนี้ก็จะบอกหมดเลยค่ะ เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลด report นี้ขึ้นมานะคะ เราก็จะสามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่ามีใครที่เข้าร่วมหรือว่าไม่เข้าร่วมในการประชุมครั้งนั้นๆได้ค่ะ